สวัสดีครับทุกท่านตัวนี้เป็น คูโบต้านะครับ9แรงครึ่งนะครับตีไป10แรงมีแน่นอนนะครับตัวนี้เป็นเพลาตรงนะครับผมก็ตาร์ทให้ชมนะครับติดง่ายนะครับแบตต้องลูกใหญ่นะครับพี่ ตัวนี้ท่อนะครับท่อไอดีนะครับหม้อกรองครับมันตัดมานะครับเครื่องแล้วก็ท่อไอเสียอยู่ฝั่งนี้นะครับ สวิตช์กลับอยู่นี่นะครับ ควันไม่มีไอไม่มีนะครับ เครื่องยังดีนะครับที่ยังไม่ได้ล้างนะครับ oil cooler นะครับระบายความร้อนน้ำมันเครื่องนะครับ ไดสตาร์ทลูกใหญ่นะครับ ตัวนี้น่าจะมีสายเหมือนสายหัวนะครับ ผมใช้หม้อแบตลูกใหญ่ติดนะครับไม่งั้นติดไม่ไหวนะครับเครื่องมันตัวใหญ่นะครับ เครื่องเป็นเพลาตรง9แรงนะครับ จะไปใส่กับปั๊มเพลาลอยนะครับจนปั๊มเพลาลอยได้นะครับ เดิมๆญี่ปุ่นนะครับไม่มีแกะรื้อเครื่องใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตัวนี้มีตัวแปลงไฟไปด้วยนะครับแปลงไฟเข้าหม้อแบตนะครับตัวนี้นะครับ ก็มีสายไฟนะครับ เครื่องไม่มีควันใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่มีรื้อซ่อมนะครับเครื่องเดิมๆนะครับผมราดน้ำยาไว้ยังไม่ได้ล้างนะครับ ตัวนี้เป็นสายไหลกลับนะครับต่อลมถังนะครับเหลือจากหัวฉีดมานะครับ ครับต้นหัวฉีดนะครับ